สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ เวลาประมาณบ่ายโมงสี่สิบนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ค่าเข้าชมนะครับ ยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็เป็นค่า รถยนต์นะครับ ห้าสิบบาท นี้เรารอคิวรถราง จะพาไปส่งที่นำเที่ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถรางนะครับที่จะพา นักท่องเที่ยวไปชมที่ต่างๆนะครับ เห็นบอกว่ามีสองจุดให้ชมนะครับ แล้วเราก็ต้องเดินไปนะครับ อันนี้ไปส่ง เพราะว่า พื้นที่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่นะครับ พื้นที่ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ ผมคุ้นๆว่าผมเคยมาครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็นานนั่นแหละ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปเก็บไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาถ่ายคลิปเก็บไว้แล้วกัน อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ บรรยากาศโดยรอบๆ ตรงซุ้มใกล้ๆนะครับ จะเป็นที่จำหน่ายบัตรนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ ด้านในก็จะเป็น ขายน้ำขายอาหารนะครับ ไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงเกือบบ่ายสองนะครับ แดดก็จะร้อนนิดนึงนะครับ อันนี้เรารอ คนขับรถรางนะครับ เพราะว่า นักท่องเที่ยวยังไม่ครบนะครับ แต่ก็น่าจะใกล้แล้วแหละ เห็นมา ซื้อตั๋วกันเรื่อยๆนะครับ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ
เป็นไง ไม่ยุบเยอะเลยเนี่ย เยอะแล้ว ปกติแล้ว อ่ะถือไว้ถือไว้
กำลังเดินทาง
อย่าอย่าไปเรื่อยนี่เขานะ
นักท่องเที่ยวขึ้นมาพอสมควรนะครับ ก็จะเดินทางกัน นะครับ
เก้าสิบบาทเอาไป นะเสียแค่สองคน
ค่ะก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ
ผู้ใหญ่ ห้าสิบเด็ก สี่สิบ
ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพค่ะเมืองโบราณนะคะที่มีคูน้ำค่ะอยู่ล้อมรอบในส่วนของตัวเมืองนี้ค่ะก็มีหลายยุคหลายสมัยเลยนะคะตั้งแต่ยุคของประวัติศาสตร์ค่ะทวารวดีแล้วก็เขมรโบราณค่ะในส่วนของตัวเมืองนี้นะคะก็ถูกค้นพบมานานค่ะตั้งแต่ปีพศ
เข้าฟรีไม่พอ เสียเสีย
สอง พันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ โดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ แต่ว่าณตอนนั้นท่านทำได้เพียงแค่จดบันทึกเรื่องราวว่าพบเป็นสองตัวเมืองศรีเทพที่หายไปค่ะ จนกระทั่ง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ กรมวิทยากรมศิลปากรก็เข้ามาสำรวจในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็จัดตั้งเป็นในส่วนของตัวเมืองศรีเทพนะคะ ก็เริ่มบูรณะมาเรื่อยๆค่ะ ที่นี่นะคะก็เพิ่งจะได้เป็นในส่วนของเมื่อปีที่แล้วนะคะ วันที่ สิบเก้า กันยายนค่ะจริงๆเราขึ้นทั้งหมดสามกลุ่มใหญ่ๆนะคะ กลุ่มแรกคือที่นี่ค่ะ เมืองศรีเทพที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ กลุ่มที่สองก็คือโบราณสถานเขาพลงนอก ซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของเมืองอีกสองกิโลอันนี้รถรางไม่ได้พาไปแต่ว่าเราสามารถขับรถส่วนตัวไปชมกันได้นะคะ กลุ่มที่สามก็คือโบราณสถานถ้ำเขาธมรัตค่ะ ซึ่งห่างจากจุดที่เราอยู่ประมาณ ยี่สิบ กิโลนะคะ จะเป็นภูเขาธรรมชาติขนาดใหญ่ที่ในสมัยก่อนนั้นมีความเชื่อว่าเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราจะพูดถึงในส่วนตรงเมืองศรีเทพที่เราอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่นี่นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ไร่ แบ่งออกเป็นสองเมืองด้วยกันค่ะ มีเป็นในส่วนตัวเมืองในและเมืองนอกนะคะ ที่เราอยู่ตรงนี้เรียกว่าเมืองในค่ะ จะมีลักษณะเป็นวงกลมค่ะ มีคูน้ำคันดินล้อมรอบ มีประตูทางเข้าทั้งหมด หก ประตูช่องทางหลักๆปัจจุบันเราเปิดที่สองประตูก็คือประตูที่เราท่องเที่ยว แล้วก็ทางด้านทิศตะวันตกก็คือประตูศาลเจ้าพ่อศรีเทพนะคะ ข้างในตรงนี้ หนึ่งพันสามร้อย ไร่ ก็จะมีกลุ่มโบราณสถานขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งอยู่ตรงโซนกลางเมืองเลย ก็คือปรางสองพี่น้อง ปรางศรีเทพเขาพังในค่ะ โดยรอบนอกแบบนี้นะคะ ทางด้านซ้ายด้านขวาของทุกท่านนี้ เราจะเห็นเป็นในส่วนของสังขารขนาดเล็กหรือเราเรียกว่าเป็นวัดค่ะนะคะ ซึ่งอาคารขนาดเล็กนี้หรือวัดขนาดเล็กนี้เรามีการสำรวจพบประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง หลักด้วยการแบ่งออกเป็นเมืองในอะค่ะ สี่สิบแปด หลัก แต่ว่าปัจจุบันที่เราเห็นนั้นจะเหลือเพียงแค่ส่วนฐานที่เป็นศิลาแลงเท่านั้นเองค่ะ ในส่วนของตัวเมืองนอกค่ะอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเนื้อที่เยอะกว่านะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ไร่ แต่ว่าปัจจุบันในส่วนตัวเมืองนอกเรายังไม่ได้มีการบูรณะนะคะ ก็เลยยังไม่ได้เปิดให้เข้าชมนะคะ อีกหนึ่งอย่างค่ะที่เราเห็นในส่วนของข้างในตรงนี้ก็คือสระน้ำค่ะ เราจะเห็นสระน้ำขนาดเล็กนะคะกระจายในพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยประมาณ เจ็ดสิบ สระด้วยกัน ก็แสดงว่าพื้นที่โดยรอบแบบนี้นะจะมีเป็นชุมชนนะคะบ้านเรือนค่ะอาศัยอยู่ในส่วนของบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะคะ แต่เพียงแค่ว่า ชุมชนสมัยก่อนนั้นใช้ไม้ค่ะในการสร้างเป็นบ้านเรือนก็คือผุพังไปตามกาลเวลานะคะ ในส่วนของจุดแรกค่ะที่จะพาทุกท่านมาชมนี้ก็คืออาคารด้านหน้าเราตรงนี้ค่ะ เป็นอาคารหลุมขุดค้นทางโบราณคดีนะคะ เป็นสถานที่จริงค่ะ ที่เราขุดเจอโครงกระดูกมนุษย์แล้วก็ตัวโครงกระดูกช้างทำไมถึงเลือกขุดตรงนี้ เดิมทีก็คือโบราณสถานด้านนอกที่เราเห็นนะคะ มีจะมีดินปกคลุมทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งทางวิชาการค่ะก็ค่อยๆนะคะมาขุดดินออกมาแซะดินออกทำให้เจอตัวฐานอาคารกำแพงต่างๆ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ค่ะมีลักษณะเป็นเนินที่ค่อนข้างสูงเลยนักวิชาการก็คิดว่าถ้าขุดลงไปสัก หนึ่งถึงสอง เมตร อาจจะพบตัวฐานศิลาแลงแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าพบเป็นในส่วนตัวโครงกระดูกช้างแทนค่ะ เดี๋ยวเราจะลงเข้าไปชมสถานที่ตรงนี้จะมีเจ้าหน้าที่บรรยายให้ทุกท่านได้ฟังนะคะ ฟังบรรยายแล้วก็กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเชิญได้เลยค่ะ
เอาไปเลย โอ้ย
โอ้ยทำอะไรเนี่ย
โอ้
มาตัดไม้เหรอ
โอเคไหมครับเนี่ยโอ้
แผลด้วย
โอ้
โอ้ต้นไม้เยอะเลยตัดให้หน่อยนะเนี่ยเนี่ยเยอะเลย
เรียบร้อยครับ ผมเล่นพูดกันได้
ค่ะก็สวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอาคารขุดค้นทางด้านโบราณคดีนะคะหรือเรียกว่าหลุมช้างนะคะค่ะเริ่มแรกเลยนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เราก็ได้ทำการขุดตรงนี้เพื่อขุดหาศีรษะนะคะ เริ่มแรกนะคะเราขุดฝั่งด้านโน้นก่อนขุดลึกลงไปหนึ่งเมตรด้วยกันนะคะ เราพบโครงกระดูกช้างจำนวนหนึ่งโครงค่ะ ซึ่งลักษณะการนอนก็คือจะหันศีรษะไปทางทิศเหนือ นอนตะแคงด้านซ้าย ขาหน้าไขว้ทับกัน ขาหลังเหยียดตรงนะคะ แต่เมื่อเราเปิดหน้าดินออกมาแล้วนะคะเมื่อโครงกระดูกเจออากาศเจอความร้อนก็เสื่อมไปตามกาลเวลาค่ะ ตอนนี้ก็ส่วนที่เป็นก้อนตรงนั้นก็คือเป็นส่วนหัวนะคะ โครงกระดูกช้างมีอายุ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ปีด้วยกันนะคะ และต่อมานะคะเราจะทำการขยายหลุมมาฝั่งด้านนี้ ขุดลึกลงไป สี่ เมตรด้วยกันนะคะ เราพบโครงกระดูกมนุษย์นะคะ แต่จะมีเพียงโครงเดียวที่สมบูรณ์ค่ะ ก็คือโครงที่อยู่ตรงกลางนี้ อันนี้เป็นโครงกระดูกของเพศหญิงนะคะ ซึ่งเราจะดูตรงกระดูกเชิงกรานจะมีลักษณะแกนยาวค่ะ ซึ่งเราวัดศีรษะจนปลายเท้าได้ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรด้วยกันนะคะ และในการฝังค่ะ เขาก็จะฝังพวกของใช้ต่างๆไปให้ ก็จะมีเครื่องประดับนะคะ ก็จะมีกำไลสำริดอยู่ตรงข้อศอกด้านซ้าย มีลูกปัดหินคาร์เนเลียนสีส้มอยู่ตรงลำคอด้านซ้ายนะคะ จะมีขนาดเท่ากับนิ้วก้อย อันนี้ถิ่นกำเนิดน่าจะมาจากอินเดียค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีอาวุธเหล็กแหลมของผู้ตายด้วยนะคะ ก็เลยสันนิษฐานว่าผู้ตายคนนี้น่าจะเป็นบุคคลที่มีความสำคัญเกี่ยวกับตรงนี้ด้วยค่ะ พอดูจากการฝังของมีค่าไปให้นั่นเองนะคะ ส่วนโครงที่เหลือซ้ายขวาตรงนี้ก็เป็นโครงกระดูกมนุษย์เหมือนกันนะคะ แต่อาจจะถูกการรบกวนจากคนที่มาใช้พื้นที่ภายหลังนั่นเอง ก็เลยทำให้สภาพโครงกระดูกไม่สมบูรณ์นั่นเองนะคะ ค่ะยุคนี้จะเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายนะคะ ยังไม่มีการนับถือศาสนา ยังไม่มีการจดบันทึกนะคะ เขาจะเชื่อโลกหลังความตายค่ะ ก็คือถ้าเราอยากให้ผู้ตายได้สิ่งไหน ก็อุทิศของฝังสิ่งนั้นไปให้นั่นเองนะคะ ซึ่งเราฟังไปตรวจหาค่าอายุได้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีมาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นประชากรกลุ่มแรกที่ได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ ก่อนที่จะมีการรับวัฒนธรรมและมีการขยายเมืองออกไปนั่นเองนะคะ วัฒนธรรมแรกนะคะที่รับเข้ามานะคะ ของเมืองวาสีเทพก็คือวัฒนธรรมของทวารวดีค่ะ ก็จะมีการสร้างเขาคางในนะคะ เขาคางในมีอายุ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้วนะคะ หรือว่าเป็นวัดในศาสนาพุทธนั่นเองค่ะ แล้วต่อมานะคะ มีการรับวัฒนธรรมของขอมโบราณเข้ามา ก็จะมีการสร้างปางสีเทพกับปางสองพี่น้อง ซึ่งมีอายุ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ปี อันนี้ก็นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเองนะคะ จุดต่อไปเราก็จะเข้าสู่การเมืองนะคะ จากตรงนี้ไม่มีศาสนา ตรงนี้ก็เริ่มมีรับศาสนาเข้ามาแล้ว ก็จะมีกลุ่มโบราณสถานที่ไปใกล้กันนะคะ มีท่านใดสอบถามไหมคะ
เห็นว่ามีหมา
อ๋อจะมีอีกหลุมนึงอยู่ฝั่งด้านโน้นแต่ว่ายังขุดไม่เสร็จนะคะ
อ๋อ
ตรงนั้นเจอประมาณสิบโพรงแล้วก็มีการฝังสุนัขไปด้วยตรงนั้นเขาจะมีความเชื่อว่าสุนัขเป็นสัตว์นำทางสู่สวงสวรรค์
อืม อันนั้นก่อนประวัติศาสตร์
อันนั้นก็พันเจ็ดร้อยปีเหมือนกัน ก็โซนนี้น่าจะเป็น อาจจะเป็นที่ฝังศพก็ได้พอเราพบฝั่งด้านนี้เราก็เคยขุดไปตรงนี้เราก็เคยพบโครงกระดูกผู้หญิงนะคะตรงภาพตรงนั้นแต่ว่าเราได้กลบฝังไปแล้วตรงนั้นก็พันเจ็ดร้อยปี
อะไร อะไร
อะไรคะ
ช้างนี้เป็นช้าง บอกไหมเนี่ยว่าช้าง
ไม่ค่ะอันนี้ก็คืออาจจะเป็นช้างใช้งานก็ได้อย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะเป็นช้างทรงอย่างเงี้ยแต่รู้ว่ามีความสำคัญเลยค่ะเพราะว่าเรามีการล้อมรอบด้วยศิลาแลงแล้วเราเอา
เออ
อันนี้มีการดูจากนะคะ
กระดูกขาดกระดูกขาด
ก็จะใส่อาหารให้ช้างด้วย เพื่อเป็นการสังเวยช้างก็เชื่อว่าช้างก็น่าจะมีความสำคัญเกี่ยวกับช้างด้วยแต่ช้างกับมนุษย์คนละยุคกันนะคะไม่ได้มีความสำคัญอะไรกันเพียงแค่มนุษย์อยู่ใกล้ช้างนั่นเอง
ของมนุษย์
อ่าที่ยุคที่เก่าอันนี้จะเก่ากว่าพันเจ็ดร้อยปี หมูเด้ง
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
คนละตัวกันลูก
อะไรเนาะ
หมูเด้งหมูเด้ง
อ๋อเรียกว่าหมูเด้งไม่ใช่หมูเด้งค่ะ ค่ะบ๊ายบายครับ ค่ะสวัสดีค่ะ
หมูเด้งหมูเด้ง
บริเวณพื้นที่ตรงนี้แต่เพียงแค่ว่าชุมชนเหล่านี้ค่ะเริ่มต้นก็คือเขานับถือผีเขาก็เลยมีความเชื่อเรื่องการฝังศพถ้าเราขุดลงจากตัวชั้นดินนะคะสักประมาณ สี่ถึงห้า เมตรอันเนี้ยเราจะเจอการฝังศพ ในส่วนของบริเวณพื้นที่ตรงนี้แต่ไม่ใช่ว่าเราจะขุดเจอทุกจุด ทฤษฎีของนักวิชาการก็คือถ้าพื้นที่ตรงไหนเป็นเนินนะคะที่ค่อนข้างสูงกว่าพื้นที่อื่นแล้วก็เราพบตัวฐานอาคารอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยเราสามารถสุ่มขุดได้เลยนะคะบางจุดอาจจะเจอหรือบางจุดอาจจะไม่เจอก็ได้พอในยุคถัดมาคือเป็นยุคที่มีการติดต่อค้าขายกับ
ครับ
ลองโลก
อินเดียทำให้อินเดียเข้ามา ค้าขายที่นี่แล้วก็ค่อยๆเข้ามาเผยแผ่ศาสนาที่นี่ทำให้ที่นี่เปลี่ยนจากการนับถือผีนะคะเป็นเป็นในส่วนของการนับถือศาสนาพุทธก็มีการใช้ศิลาแลงค่ะในการสร้างวัดเกิดขึ้นแต่ว่าพอมีคนตายก็คือไม่ได้ไม่ได้ฝังแล้วใช้วิธีการเผาศพแทนทำให้ตัวโครงกระดูกค่ะก็คือเราจะเจอแค่คนในยุคแรกๆเลย ค่ะจุดถัดไปนะคะเราก็จะเข้าสู่ในส่วนของพื้นที่กลางเมืองก็จะมีกลุ่มโบราณสถานนะคะให้เราได้เดินชมทั้งหมดสามจุดหลักๆค่ะจุดแรกค่ะมีชื่อว่าปรางสองพี่น้องนะคะคือมีปราสาทตั้งอยู่สององค์ค่ะคู่กันนะคะมีองค์ใหญ่และองค์เล็กนะคะ ปรางสองพี่น้องจะอยู่ในยุคศิลปะเขมรศาสนาฮินดูลัทธิสวนิกายค่ะอายุประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ปีหันหน้าไปทางทิศตะวันตกจุดเด่นของตัวปรางองค์นี้จะอยู่ที่ตัวองค์เล็กนะคะจะมีพับหลังค่ะที่สวยงามแล้วก็ยังคงสมบูรณ์แล้วก็ยังเป็นของจริงให้เราได้ชมกันอยู่นะคะซึ่งพับหลังตรงนี้ก็มีชื่อว่าอุมามเหศวรเป็นการแกะสลักลวดลายคือรูปพระศิวะค่ะอุ้มนางอุมานะคะเป็นองค์โตนะคะอันนี้เราก็ไปถ่ายรูปคู่กับตัวภาพหลังได้เลยนะคะก็ยังเป็นของจริงให้เราได้ชมกันอยู่นะคะจุดที่สองค่ะกลางเมืองเลยค่ะที่มีลักษณะคล้ายกับภูเขาใหญ่ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นการรับอิทธิพลจากทางศาสนาพุทธเข้ามาก่อนคืออายุมากที่สุดเลยอยู่ที่ หนึ่งพั สี่ร้อย ปีนะคะ เราเรียกว่าเขาคลังในเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นจะมีดินปกคลุมเองค่ะ เขาคลังในนะคะ ก็บริเวณตรงฐานด้านล่างที่มีหลังคาปกคลุมอะค่ะอันนี้เราต้องเดินถึงหลังคาเลยนะคะ เราเห็นเป็นลวดลายปูนปั้นตัวนี้ที่เราเรียกว่าคนแคระคนแคระมาจากคติความเชื่อของคนอินเดียค่ะ เพราะว่าคนอินเดียนั้นมีความเชื่อว่าคนแคระก็คือบุคคลตัวเล็กๆที่ดูแลเขาไกรลาสหรือเขาพระสุเมรุก็เลยนิยมปั้นคนแคระค่ะ ให้ประดับตรงฐานด้านล่างเพื่อคอยแบกคอยค้ำจุนค่ะ คนแคระของศรีเทพพิเศษกว่าที่อื่นในประเทศไทยตรงที่ว่ามีทั้งหมดห้าหน้าด้วยกันค่ะ มีหน้าคน สิงโต ช้าง ลิง แล้วก็วัวนะคะ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของที่นี่เลย ถ้าเราเดินไปชมต้องบอกว่ายังเป็นลวดลายปูนปั้นดั้งเดิมนะคะ จุดที่สามค่ะด้านหน้าค่ะปรางศรีเทพ อันนี้เป็นในส่วนของปราสาทในยุคศิลปะเขมรศาสนาฮินดูนะคะ อันนี้ก็ทั้งสามจุดนี้เราเดินชมได้เลยจะใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ได้ตามอัธยาศัย ถ้าเราจะกลับก็มารอรถที่เต็นท์สีขาวตรงจุดนี้นะคะ ฝั่งด้านนู้นค่ะสีขาวเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็เรือนกระจกก็จะเป็นร้านสวัสดิการของอุทยานค่ะจำหน่ายเครื่องดื่มของที่ระลึก ใครที่มีเป็นพาสปอร์ตเล่มสีเขียวอยากจะตามมาพักก็ตรงจุดนี้ได้เลยนะคะ
นึกว่าที่นี่ไม่มี
อ๋อมีเอาด้วยความว่าที่นี่ค่ะ ถ้าเป็นสีเขียวมันเป็นอุทยานแห่งชาติใช่ไหมคะ เราจะไม่มีตรงที่เป็นอ่าด้านหน้าของเขา แต่ว่าเราสามารถปั๊มให้ได้คือด้านหลังที่มันว่างๆเอาไว้ที่ไหนคะ
เอาที่บ้าน เปิดดูแล้วไม่มีชื่อก็เลยไม่เอามา
ไม่มีค่ะ เชิญเที่ยวให้สนุกเลยนะคะเชิญได้เลยค่ะ
คือเก็บตรงนี้ไม่ได้มาก็ขึ้นแล้วก็ชื่อออกแล้ว
ไม่
ใช่
อ้าวเดี๋ยวว่าน้ำไปด้วย
แต่ว่าอีกจุดก็คือเขาคลังลอก
อืม
อ่าเอา
ค่ะที่เราต้องขับรถไปเอง
ดูน้ำไปด้วย
อืม
อ่าถือน้ำไปด้วยนะ
ไปด้วย
เออ
ได้
ถือน้ำห้องน้ำ
เขาคลังลอกก็มาจุดค่ะ
อ่าถือน้ำไปด้วยอ้าวถือน้ำไปด้วย
ตอนเย็นเลยค่ะ